มีเรื่องแปลกๆจากคุณฉลองตึงตระกูลมาเล่าให้ฟังนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ย้อนเวลาไปหลายสิบปีเลยค่ะช่วงบริเวณสามแยกหน้าโรงเรียนศรีสะอาด มันจะเป็นแยกที่หัวเจริญรัตน์จรดกันกับถนนพิพัฒน์มงคล ถ้าหากว่าเรายืนอยู่ตรงสามแยกแล้วก็หันหน้าเข้าสู่ย่านร้านค้าของชุมชนที่เรียงรายกันเป็นแนวเป็นแถวขนานไปตามถนนเจริญรัตน์นะคะ หัวมุมของสามแยกด้านซ้ายมือที่เป็นวัดชื่อว่าวัดศรีสะอาดพระอารามหลวงของจังหวัดเลย หัวมุมสามแยกด้านขวามือเป็นเรือนไม้สองชั้นหลังโตบ้านใหญ่นี้เป็นบ้านขุนข้าราชการบำนาญในอดีตค่ะ ยศซึ่งเป็นหลานชายคนโปรดของท่านขุนเป็นเพื่อนรักกันกับคุณฉลองสนิทสนมกันมาตั้งแต่เข้าเรียนกอไก่กอการ่วมเล่นร่วมเรียนกันมา บางวันค่ะยศเองก็จะพาไปนอนห้องคุณตาของเขาพาเข้าไปดูอะไรสิ่งหนึ่งซึ่งตัวของคุณฉลองเองก็รู้จักนะคะเพราะว่าสิ่งนั้นมีอยู่ด้วยกันคู่หนึ่งวางเคียงกันอยู่ในชามแก้วใบโตเท่าฝ่ามืออยู่บนหิ้ง รู้สึกว่าของคู่นั้นจะหุ้มด้วยขี้ครั่งกลมโตไม่เกินสองนิ้วของผู้ใหญ่รวมกันยาวก็คงจะไม่เกินครึ่งฝ่ามือก็พยายามจะพามาดูว่าอะไรนะคะ ซึ่งในตอนนั้น คุณฉลองบอกว่าที่ผมรู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าผมเองก็เคยเห็นผ่านๆตามาเหมือนกันเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง ยศเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นลูกกรอกของคุณตาคุณตาเลี้ยงเอาไว้ ลูกกรอกคู่หนึ่งเป็นลูกกรอกแมวนะคะยศก็แนะนำแล้วก็หยิบออกมาให้ดูแล้วก็ก้มลงกราบพึมพำขออนุญาตก่อนหยิบขึ้นมาจากชามยื่นให้กับตัวคุณฉลองดู คุณฉลองเองก็พนมมือไหว้ตามเพื่อนเนี่ยนะคะเป็นเชิงขออนุญาต เพื่อนของคุณฉลองเนี่ยบอกว่า หลองแกเชื่อไหมทุกเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นจะต้องจัดหาอาหารให้ลูกกรอกกินก่อนใครทุกครั้งเลยนะแล้วก็ทุกวันพระดอกไม้ธูปเทียนจะต้องจุดขึ้นหิ้งบูชาลูกกรอกไม่อย่างนั้นนะเว้ยวันไหนที่ไม่ได้ทำแบบนั้นทั้งวันทั้งคืนต้องได้เรื่องแน่ ได้เรื่องยังไงวะ คือยังไม่ได้หายสงสัยนะคะก็ถามเพื่อนไปเพื่อนก็บอกว่า ก็ไม่รู้นะว่าได้เรื่องยังไงเพียงแค่ได้ยินคุณตาพูดฉันก็มาพูดให้แกฟังหรือท่านอาจจะขู่ให้คนในบ้านกลัวก็ได้จะได้ไม่ลืมหาอาหารให้ลูกกรอกกินก่อนใคร หรือเมื่อถึงวันพระก็ไม่ให้ลืมดอกไม้ธูปเทียนขึ้นหิ้ง เมื่อยศบอกไม่รู้ถึงคำว่าไม่งั้นได้เรื่อง ทั้งวันทั้งคืนตัวคุณฉลองเองก็ไม่ได้สนใจซักไซไล่เลียงต่อนะคะแล้วก็คิดว่ามันคงจะไม่มีอะไรมากมายนักนอกจากว่าจะเป็นเรื่องที่คุณตานั้นขู่ให้คนในบ้านกลัว อย่างความเข้าใจที่เพื่อนที่ชื่อยศนี่บอก ทีนี้เวลาผ่านไปประมาณเกือบปีค่ะ ทั้งคู่ก็ยังคงปฏิบัติตัวเหมือนเดิมยศก็ไปนอนอยู่ที่บ้านของคุณฉลองบ้างคุณฉลองก็ไปนอนอยู่ที่บ้านยศบ้าง จนทำให้สนิทสนมกันกับคุณตาคุณยายของยศมากขึ้นก็เข้านอกออกในบ้านได้สนิทแล้วก็ทำให้ได้เห็นเหตุการณ์ที่ยศเล่าให้ฟังคำว่าไม่งั้นได้เรื่องถ้าไม่ปฏิบัติตามกติกาที่คุณตาเลี้ยงไว้ ปลายปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะคะเป็นปีที่ตอนนั้นต้องขึ้นม หก เทอมปลายหลังจากเรียน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เลิกโรงเรียนตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปช่วยยศเก็บพุทราที่ริมฝั่งแม่น้ำเลยกินกันแต่ว่าพอย่างเข้าสู่เขตบ้านของยศทางด้านครัวไฟค่ะ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่บนเรือนใหญ่ เสียงเด็กร้องไห้ผิดปกติมากเพราะว่าเสียงนั้นบ่งบอกถึงความเจ็บปวดแบบร้องตะเบงเสียงลั่นบ้านจำได้ว่าเป็นเสียงของตาไก่เหลนของคุณตาคุณยาย เมื่อโผล่หน้าเข้าไปค่ะก็เห็นคุณยายอุ้มตาไก่ขึ้นพาดบ่าตัวสั่นทั้งตัว ดูช้างตาไก่ดูช้างโอ้โหนั่นดูไก่ดูไก่ดูจิ้งจกตัวโตคือก็พยายามหลอกล่อ ชี้โน่นชี้นี่ไปเรื่อยเปื่อยนะคะหวังจะให้เหลนของแกหยุดร้องแล้วก็ลืมตาดูแต่เหลนไม่ฟังเสียงค่ะได้แต่หลับตาตะโกนแหกปากลั่นบ้าน ตัวของคุณฉลองเองก็เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ถามว่าคุณยายตาไก่มันเป็นอะไรอ่ะร้องเหมือนเจ็บปวดใครทำอะไรให้เหรอ นั่นน่ะสิยายก็ไม่รู้ว่าตาไก่มันเป็นอะไรของมันนั่งอยู่ดีๆก็หลับตาร้องไห้ขึ้นมาเฉยเลยแต่ยายก็ไม่รู้ว่ามันเจ็บปวดตรงไหนอะนะดูทั่วตัวแล้วก็ไม่เห็นมีแผลขบกัดมหาหิงทาท้องทาฝ่ามือก็แทบหมดขวดตบท้องดูก็ปกติไม่เห็นว่ามันจะอืดจะเฟ้อ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ในตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกันได้แต่ช่วยคุณยายโกหกหลานก็คือหลานเหลนของแกเนี่ยนะคะบอกดูโน่นดูนี่ไปตามเรื่องตามราว ตาไก่เองก็ได้แต่หลับตาร้องไห้ลั่นบ้านอยู่อย่างนั้นแหละสักครู่หนึ่งคุณยายเหมือนเพิ่งนึกอะไรได้ค่ะก็หันมาทางคุณฉลองแล้วก็วานคุณฉลองเนี่ยบอกว่าหลองเอ้ยไปดูปฏิทินบ้านลุงปานให้หน่อยสิว่าวันนี้มันกี่ค่ำ ตัวคุณฉลองก็วิ่งเหยาะเหยาะไปดูปฏิทินที่บ้านลุงปานซึ่งอยู่ห่างจากบ้านคุณยายไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะคะแล้วก็วิ่งกลับมาบอกคุณยายว่ายายวันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำครับ โอ้ยนึกแล้วไม่มีผิดตายแล้วแม่ขอโทษด้วยแม่จะให้น้องไก่มันขอขมาเดี๋ยวนี้แหละ เสียงคุณยายร้องเล่นเอาตกอกตกใจไปตามกันคุณยายเองก็เหยียดฝ่ามือข้างที่ไม่ได้อุ้มหลานอุ้มเหลนเนี่ยนะคะคือเหยียดมือแล้วก็ยกมือขึ้นเสมอหัวแล้วก็ลดลงทำถึงสามครั้งคิดว่าน่าจะเป็นความหมายว่าคุณยายไหว้คือไหว้ใครก็ไม่รู้ละคุณยายไหว้เสร็จก็บอกให้รีบไปที่ริมรั้วบ้านแกบอกว่าไปเก็บดอกไม้มาให้ทีที่ริมรั้วบ้านเอาสามคู่เอาสีขาวนะ ด้วยความตกใจนะคะแล้วก็ถูกคุณยายเร่งด้วยเสียงที่แสดงถึงความตื่นเต้น จากนั้นก็กระโจนออกจากห้องไปค่ะวิ่งอกตั้งไปที่ริมรั้วหลังบ้านซึ่งห่างจากตัวเรือนเกือบร้อยเมตร พอได้ดอกไม้ ก็ห่อกลับขึ้นมาบนบ้านเอามาให้คุณยาย คุณยายเองก็เอาธูปเทียนเอาดอกไม้ใส่มือหลานใส่มือเหลนของแกแล้วก็เข้าห้องคุณตา ตัวของคุณฉลองก็เดินตามเข้าไป คุณยายเนี่ยจับมือตาไก่ ไหว้หิ้งที่วางลูกกรอกบอกแม่ขอโทษด้วยลูกแม่ลืมจริงๆว่าวันนี้วันพระลืมเอาดอกไม้ขึ้นมาไหว้แม่เข็ดแล้วละอย่าลงโทษลูกเลยอย่าลงโทษน้องเลย พอพูดจบคุณยายก็เอาดอกไม้จากมือตาไก่วางบนหิ้ง แทบไม่เชื่อสายตาเลยนะคะเพียงให้ดอกไม้ธูปเทียนขึ้นสู่หิ้งเสียงกรีดกรีดของตาไก่หายเป็นปลิดทิ้ง ลืมตามองดูคุณยายเฉยเลยหน้าเกลี้ยงเกลายังกะว่าแกไม่ได้ผ่านการร้องไห้อะไรมาเลยก็เล่นเอานึกหวาดกลัวอยู่ในใจเมื่อนำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนที่ชื่อยศฟังยศก็ทำหน้าตื่นๆแล้วก็พูดว่าเลอะเลอะ คือไม่เห็นพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนนะคะทั้งๆที่ยศเองก็อยู่กับผีมานานปีดีดัก ตัวของคุณฉลองเนี่ยเป็นลูกครึ่งจีนค่ะพ่อแม่มีฐานะยากจนเพราะว่าเตี่ยเล่นการพนันสูบฝิ่นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะทำให้ฐานะทางบ้านของบรรพบุรุษเนี่ยถึงกับล่มจม แล้วก็เตี่ยมีเมียน้อยเอาเมียน้อยมาอยู่ที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็ทำลายหัวใจผู้เป็นแม่ทำลายฐานะของครอบครัวที่แม่นั้นช่วยเตี่ยสร้างขึ้นเรียกว่าทำลายจนหมดเนื้อประดาตัวต้องหาบ้านเช่าพออาศัยเป็นที่หลับที่นอนพอตัวของคุณฉลองนั้นนะคะขึ้นม สี่ก็ต้องย้ายบ้านเช่าไปเรื่อยๆส่วนเตี่ยก็พาเมียน้อยไปเช่าอยู่อีกที่นึงซึ่งห่างออกไป ตอนนั้นอายุสิบหกปีค่ะแต่มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่งคือชอบแกะสะเก็ดแผลได้แกะแผลแล้วมันรู้สึกสุขใจยังไงชอบกลเห็นคนที่มีสะเก็ดแผลตามันก็นึกอยากจะแกะทันทีหากว่าเป็นคนที่รู้จักก็จะอาสาแกะให้บ่อยๆอย่างน้าหวาดคนข้างบ้านแกบอกโอ้ยเจ็บโอ้ยแกอย่าแกะตรงนี้แผลยังไม่แห้งสนิทเลย แกก็จะจุปากบางทีก็ใช้มะเงกนี่เขกกระบาล เออนี่ น้าได้ยินคนเขาพูดกันนะว่าบ้านคุณตาท่านขุนเนี่ยมีผีแกเชื่อไหม คุณเหลียวคุณฉลองเองก็ไม่ได้ตอบนะคะแต่ว่าได้เล่าเหตุการณ์ที่ได้เห็นกับตาก็คือตาไก่ร้องไห้ในวันนั้นให้กับน้าสวาทฟังแกก็พลอยอืออือออจนเล่าจบจึงบอกว่าเออเนี่ยวันก่อนน้าไปตัดผมที่ร้านลุงปาน ลุงปานแกกระซิบให้น้าฟังว่าแกเห็นผีผู้หญิงที่บ้านท่านขุน และตั้งแต่วันที่น้าสวาทแกเล่าเรื่องผีอยู่ที่บ้านท่านขุนเนี่ยนะคะให้ฟังเวลาประมาณเกือบปีครึ่งค่ะก็เรียนจบม หก ในขณะที่เราจะสอบบรรจุครูประชาบาลคุณฉลองเองก็ได้สมัครเป็นครูโรงเรียนราชศรีอิสระวิทยาแล้วก็เป็นขณะเดียวกันด้วยกับแม่ย้ายบ้านเช่ามาเช่าอยู่ที่บ้านท่านขุน บ้านท่านขุนเนี่ยจะขึ้นบ้านลงบ้านส่วนมากจะต้องขึ้นลงทางหลังบ้านซึ่งมีชาน อ่าเขาเรียกว่าชานชานฝนแล่นจากตัวเรือนใหญ่ ผ่านห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว ชานฝนไปสุดเอาตรงครัวห้องสุดท้ายนะคะเกินครึ่งของชานฝนด้านเรือนใหญ่มุงหลังคาค่ะจึงทำให้ร่มเย็นในตอนกลางวันและก็มืดครึ้มในเวลากลางคืน แม่เองก็เช่าอยู่ห้องเล็กของห้องครัวตอนนั้นตัวของคุณฉลองคุณตาและคุณยายกรุณาให้ขึ้นไปนอนชั้นบนกับยศเมื่อก่อนนอนเป็นเพื่อนยศนี่ไม่เคยนึกกลัวเพราะเมื่อหัวถึงหมอนก็หลับตื่นเช้ามาก็ลุกกลับบ้านไม่ได้คิดอะไรแต่เดี๋ยวนี้มาเช่าอยู่ก็ต้องคลุกคลีตีโมงกันอยู่ชั้นสองแทบทั้งวันทั้งคืน ทีแรกก็น่ากลัวเพราะว่าบ้านหลังใหญ่โตประตูหน้าต่างมีน้อยบานจึงทำให้ในห้องนั้นมืดนั่งหรือนอนไปไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนอนคนเดียวนี่ไม่กล้ากลัวสองผีน้อยที่คุณตาเลี้ยงเอาไว้จะมาหลอกเอาค่ะแต่พออยู่นานเดือนก็คุ้นเคยกับสถานที่แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ที่ชวนให้กลัวนั่งนอนยืนเดินที่ไหนก็ได้คนเดียวก็ได้ยามค่ำคืนไปไหนมาไหนได้หมดนะคะดึกดื่นเที่ยงคืนไปไหนก็ไม่เคยจะนึกกลัวผีหลอกไม่ได้นึกถึงเรื่องผีในบ้านนั้น แต่แล้วมันก็ถึงวันที่ไม่คาดฝันนะคะที่มันมีเหตุการณ์แสนประหลาดเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ช่วงนั้นย่างเข้าเดือนที่หกค่ะแม่เนี่ยพามาเช่าอยู่ช่วงนั้นระหว่างปลายเดือนเมษาประมาณสี่ทุ่ม ตัวคุณฉลองแล้วก็ยศพากันกลับเข้าบ้านหลังจากเที่ยวกันตามประสาหนุ่มพอกลับถึงบ้านตัวคุณหลองบอกให้คุณยศเนี่ยขึ้นไปนอนก่อนแล้วตัวเองก็นอนเล่นอยู่บนเปลยวนที่คุณยายผูกเอาไว้กับเสาชานฝนหน้าห้องน้ำ คุณยายผูกเอาไว้ให้ตาไก่นอนกลางวันหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่มารู้สึกตัวขึ้นเหมือนกับนอนอิ่มทั้งคืนร่างกายสดใสสดชื่นก็ลืมตามองดูนั่นดูนี่ในความมืดไปนอนนึกถึงอดีตที่ผ่านมาน้อยใจในชีวิตเหลือเกินช่างอาภัพยากจนไม่มีใครเท่าแล้วก็คิดถึงอนาคตนะคะว่าไม่รู้ว่ามันจะหักเหผกผันไปยังไงคิดไปต่างๆนานาปลอบใจตัวเองไปก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ ในที่สุดก็พูดขึ้นมากับตัวเองว่า เฮ้ยเดี๋ยวขอสู้จนชีวิตจะหาไม่กันละกัน แล้วเมื่อคิดจบพูดจบ ก็หันหน้าออกสู่นอกชานด้านเชิงบันได สายตาจับจ้องไปเจอกันกับร่างผู้หญิงคนหนึ่งค่ะซึ่งยืนอยู่ใต้แสงจันทร์แต่ว่าแสงจันทร์นั้นมันส่องเข้าด้านหลังเลยทำให้มองไม่เห็นหน้าแต่ชัดเจนละว่าเป็นผู้หญิงร่างอวบผมยาวสยายเคลียไหล่เสื้อสีขาวผ่องแขนสั้นรัดอยู่เหนือข้อศอกแล้วก็รัดที่เอวส่วนผ้านุ่งนั้นสีอะไรก็มองไม่ออกเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ต่ำระดับต่ำกว่าระดับพื้นชานจึงมองไม่เห็นตั้งแต่ระดับเอวลงไปแล้วก็ห่างเกือบสิบเมตรค่ะเสียดายเหลือเกินหากแสงจันทร์สาดเข้าด้านหน้าคงจะได้เห็นชัดว่าเป็นใคร ก็ค่อยๆลุกขึ้นนั่งเอื้อมมือไปหยิบไม้ถางหัวเปลแล้วก็ลองเงือดเงื้อดูนะคะว่าจะขว้างถึงไหม พยายามจ้องดูหน้าอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ ในที่สุดก็นึกออกว่าอ๋อคงจะเป็นป้าพรขี้เหล้า จะขึ้นมาขโมยผ้าซิ่นที่ตากเอาไว้ในราวคงจะมาขโมยเอาไปขายซื้อเหล้ากินแน่นอน สองสามอึดใจค่ะจ้องดูเสื้อสีขาวที่ป้าพรใส่มันขาวสะอาดจริงๆแล้วก็คิดว่าแกต้องขึ้นมาแต่แกยืนนิ่งอยู่กับที่ค่ะด้านหลังไม่ไกลจากป้าพรเท่าไหร่นักมันจะมีต้นมะพร้าวต้นมะม่วงต้นลำไยกิ่งก้านสาขาของมันลู่ลมพลิ้วไปตามแรงกระโชกก็จ้องร่างแกไม่วางตาจึงสังเกตเห็นความผิดปกติผมที่เคลียบ่าทำไมถึงไม่ไหวติงตามแรงลมเกือบสิบนาทีร่างแกไม่กระดุกกระดิกยืนตัวแข็งแล้วก็มองเข้ามาอยู่ในเรือน ในใจของคุณฉลองก็เอ๊ะหรือว่า คิดได้แค่นั้นละค่ะขนลุกทั้งตัวใจหายวับเมื่อนึกถึงคำพูดของน้าหวาด แล้วก็น้าปานนะคะที่บอกว่าลุงปานแกเห็นผีผู้หญิงในบ้านของคุณตาท่านขุนหลังนี้ แล้วผู้หญิงคนที่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่นี่ล่ะมันจะไม่ใช่ตัวที่ลุงปานเห็นใช่ไหม ด้วยความตกใจกลัวคิดว่าเป็นผีแน่นอนไม่รู้อะไรมาชวนให้ตัดสินใจเอาว่าเป็นไงเป็นกันก็ลุกพรวดพราดขึ้นจากเปลปากก็ตะโกนถามไปแน่ว่าใคร มายืนทำไมอยู่ตรงนี้ คือตะโกนไปด้วยเสียงดังพอสมควรพร้อมกับวิ่งเข้าไปหาร่างนั้นนะคะเมื่อมาถึงปลายชานเรือนร่างนั้นยังไม่ไหวติงตัวของคุณฉลองก็กระโจนลิ้วเข้าใส่หมายจะชนให้กลิ้งไปด้วยกันพอร่างหลุดจากปลายชานลอยไปร่างผู้หญิงคนนั้นก็หายวับไปกลับกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นควันสีเทาลำเท่าแขนเนี่ย ร่างของตัวของคุณฉลองก็ผ่านควันนั้นไป เมื่อแงะหน้าดูควันสีเทาลำนั้นก็สายตัวคดงอแล้วก็สลายลงไปที่พื้นดินแค่นั้นล่ะค่ะก็ตะโกนแหกปากบอกโอ้ยช่วยด้วยผีหลอก คนแรกที่มาถึงคือคุณแม่ ตามด้วยคนอื่นๆในบ้านใกล้เรือนเคียงก็แตกตื่นกันมารุมถามก็เล่าไปตามที่เห็นน้าสวาดแกก็เข้ามากระซิบว่าจริงของลุงปานไหม คุณผู้ฟังคะจากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันที่เล่าเรื่องเนี่ยมันก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วไม่เคยลืมภาพผีผู้หญิงตัวนั้นเลยแล้วก็หาเหตุผลไม่พบว่าทำไมผีผู้หญิงตนนั้นจึงเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้แล้วทำไมจึงแปรสภาพจากร่างเป็นควันคดงอหายลงไปในพื้นดินได้ ตัวของคุณฉลองมีอายุเยอะแล้วนะคะสัจจะย่อมสูงค่ากว่าอะไรทั้งนั้นไม่ได้โกหกลูกหลานหรอกแล้วก็ถูกข้อความที่เล่ามาเล่าตามความจริงทั้งหมดค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังอีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องราวที่คุณฉลองตึงตระกูลได้เคยพบเจอมาเมื่อครั้งอยู่กับคุณแม่ที่บ้านท่านขุนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะคะเมื่อหลายสิบปีมาแล้วเป็นเหตุการณ์ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังอีกเรื่องนึงในค่ำคืนนี้ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของยายเพนนะคะถูกถ่ายทอดเอาไว้บอกว่าเป็นเรื่องศพที่ลุกเดินได้ แล้วก็ว่ากันว่าเป็นเรื่องจริงด้วยคุณผู้ฟังลองฟังเด้อกันละกัน คุณยายเพนเล่าเอาไว้นะคะว่าแม่ของคุณยายเนี่ยได้เห็นมากับตาแล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้ แม่เนี่ยเกิดอยู่ที่บางหลวงอยู่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะคือในสมัยก่อนดำเนินสะดวกน้ำมันจะท่วมทุกปีพอถึงเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมก็เอาละน้ำหลากมาท่วมสวนท่วมใต้ถุนบ้านทุกบ้านจึงต้องปลูกเป็นบ้านใต้ถุนสูงมีนอกชานยื่นออกมาจากตัวหน้าบ้านไม่มีหลังคาเป็นที่โล่งๆนะคะซึ่งก็จะเอาไว้ตากของทีนี้พอตกตอนเย็นค่ะกินข้องกินข้าวสังสรรค์กันแล้วก็กลางดึกก็นอนเล่นดูดวงดาวบนท้องฟ้ากันที่นั่นแหละเห็นได้ทุกสิ่งที่แปลกๆไม่ว่าจะเป็นดาวตกผีพุ่งใต้ดวงไฟเขียวๆส่องวับวับแวบแวบ ตรงที่เป็นทางหลวงสำหรับคนที่เดินทางไปสวนนะคะ ทีนี้พอถึงช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมมันก็ต้องเป็นช่วงที่น้ำแห้งแล้วก็ปลูกพืชล้มลุกได้ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของคุณยายเพนก็ไปทำสวนพืชล้มลุกในคลองหลวงนั้นก็จะมีบ้านปลูกห่างกันไม่มากพอเรียกกันได้ยินค่ะก็สุดแล้วแต่ว่าสวนนั้นที่ทำเนี่ยมันห่างกันแค่ไหน มันมีอยู่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งอยู่หลังบ้านของคุณแม่คุณยายเพนนี่แหละอยู่คลองเดียวกันเรียกกันได้ยินเป็นครอบครัวของคนจีนนะคะครอบครัวนี้มีอยู่ด้วยกันประมาณห้าคนมีคุณพ่อคุณแม่มีลูกชายไม่มีลูกสาวค่ะลูกชายเนี่ยเป็นหนุ่มแล้วทั้งสามคนแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่สนิทสนมกันเป็นอย่างดีมีเรื่องอะไรก็ช่วยกันอย่างเต็มใจเหมือนพี่เหมือนน้องเรื่องเงินเรื่องทองขาดเหลือก็หยิบยืมกันได้นะคะไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการเรื่องงานใครว่างก็ไปช่วยบ้านที่ไม่ว่างทำช่วยกันทำแบบนี้ตลอด ตอนนั้นคุณแม่ของคุณยายอายุยังเด็กประมาณสิบสามปีนับนับไปก็น่าจะตรงกันกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งช่วงบ่ายแก่ค่ะคุณแม่อยู่ในบ้านเผอิญว่าเดินอยู่ตรงหน้าต่างหลังบ้านพอดีแล้วท่านก็เหลือบมองไปเห็นคนจีนคนนั้น เห็นลูกชายคนโตของเขาไปธุระแล้วก็กลับมาถึงบ้าน ทีนี้พอเดินขึ้นบันไดนอกชานก่อนจะเข้าประตูบ้านก็ล้มลงดิ้นขาดใจตายทันทีโดยไม่มีใครรู้ คุณแม่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กก็ไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตนะคะคิดเพียงแค่ว่าเขาหกล้มเท่านั้นคงจะไม่เป็นอะไรเดี๋ยวก็คงจะลุกขึ้นได้แม่ก็ได้แต่ยืนมองไป แล้วอยู่ๆเนี่ยมันมีแมวดำมาจากไหนก็ไม่รู้กระโดดข้ามตัวคนที่ล้มลงไปตายแล้วศพนั้นค่ะก็ลุกขึ้นเดิน คุณแม่คิดว่าเขาลุกได้แล้วแต่ลักษณะการเดินคือเขาจะเดินตัวแข็งทื่อลงบันไดไปคิดว่าคงจะเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ก็พอดีว่าพ่อของคนตายนั้นนะคะกลับมาจากทำสวนเห็นลูกชายเดินตัวแข็งก้าวช้าๆดวงตาแข็งมองตรงไปข้างหน้าแบบไม่หันไปมองซ้ายมองขวา พ่อเห็นแบบนั้นพ่อเองเนี่ยก็เข้าใจทันทีนะคะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นแล้วก็เรียกลูกลูกก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมอะไรเอามือไปจับไปเขย่าลูกก็ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบแต่ว่าตัวเย็นชืดก็เข้าใจนะคะว่าลูกต้องตายโดยที่ไม่มีใครรู้แล้วก็มีแมวเนี่ยโดดข้ามศพลูกชายแน่ๆศพเลยลุกขึ้นมาเดิน พ่อก็รีบคว้าเข่งใหญ่เท่าถังตวงข้าวยี่สิบลิตรหรือที่คนจีนเขาเรียกกันว่าคาน้า สำหรับเอาไว้ใส่พริกที่เก็บจากต้นโยนขึ้นไปที่ลูกชายค่ะทีนี้ลูกชายโดนเข่งเข้าก็ใช้มือกอดเอาไว้แล้วก็ล้มหงายหลังลงไปไม่ลุกขึ้นมาอีกเลย พ่อรีบขึ้นบันไดไปอุ้มศพลูกชายปากก็ตะโกนเรียกภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคนให้รู้นะคะว่าอ่าลูกชายเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นจะได้มาช่วยกันพ่อแล้วก็พี่ชายของคุณยายเพนได้ยินก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหมือนกันส่วนคุณแม่เนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ก็ย่อมอยากจะรู้อยากจะเห็นเลยวิ่งไปดูค่ะถึงได้รู้ว่าเขาตายแล้ว พ่อกับแม่แล้วก็น้องๆของเขาเนี่ยร้องห่มร้องไห้กันใหญ่ ตัวคุณแม่เองก็ยืนดูอยู่ห่างๆหมายถึงคุณแม่ของคุณยายเพนนะคะแล้วก็ยังงุนงงกับเหตุการณ์ในการตายครั้งนั้นว่า ไม่ได้เจ็บไม่ได้ไข้แล้วอยู่ๆก็ล้มลงไปตายเลย คนที่เยี่ยมศพนั้นนะคะทุกคนลงความเห็นว่าต้องมีแมวกระโดดข้ามศพแน่ๆละถึงลุกได้แม่เขาเนี่ยเอาเสื่อมาปูอยู่ในบ้านค่ะพ่อกับน้องก็ช่วยกันหามศพไปวางที่เสื่อแล้วก็กางมุ้งให้จนศพเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำบุญเจ็ดวันผ่านไป คุณแม่เองก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแมวข้ามศพศพถึงลุกขึ้นมาได้เลยไปถามคุณพ่อกับคุณแม่นะคะว่าเป็นเพราะอะไร พ่อกับแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า คนตายแล้วเป็นศพยังไม่มีโลงก็ต้องมีการกางมุ้งเอาไว้ก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ศพ โดนสัตว์อื่นๆเข้ามาข้ามได้นะคะคือถ้าข้ามศพแล้วศพจะลุกขึ้นเดินถ้ามีคนหรืออะไรไปขวางหน้าศพศพนั้นจะกอดทันทีค่ะแล้วก็ไม่ยอมปล่อยแล้วก็หงายหลังล้มไปถ้ากอดถูกคนหรือสัตว์ผู้ที่ถูกกอดนี่อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะคนอื่นจะช่วยไม่ทันหรือไม่กล้าช่วยก็ได้ถ้าเราเห็นศพลุกขึ้นเดินได้ให้รีบคว้าเอาสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวไม่ว่าจะเป็นเข่งเป็นตะกร้าหรือเป็นอะไรก็ตามถ้าได้ของหนักพอดีกอดได้ยิ่งดีโยนไปให้ศพกอดศพเนี่ยจะกอดแล้วก็หงายหลังล้มตึงลงเมื่อศพหงายท้องไปนั่นก็แปลว่าหมดฤทธิ์ถ้าไม่มีอะไรให้ศพกอดศพก็จะเดินทื่อไปชนอะไรเข้าต่อมีอะไร จนกว่าจะมีอะไรให้กอดนู่นแหละแน่ถึงจะล้ม คุณแม่เองเป็นคนชอบเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้ลูกหลานหรือว่าคนสนิทฟังค่ะเผื่อว่าบางทีอาจจะได้พบได้เจอบ้างเราจะได้รู้วิธีป้องกันหรือช่วยเหลือไม่ให้ศพเนี่ยไปกอดคนได้สมัยนี้ไม่เคยได้ยินแล้วนะคะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและคนยุคนี้โดยมากไม่เชื่อเพราะไม่อยากเพราะว่าไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้แต่อย่าปรากฏให้ใครเห็นเลยเป็นอย่างดีค่ะถ้าเห็นแล้วไม่รู้ว่าจะตกใจตายตามกันไปด้วยหรือเปล่าหรืออาจจะเสียสติไปเลยก็ได้เรื่องนี้คุณยายเพนทิ้งท้ายว่าคิดคิดแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะแต่แม่เล่าให้ฟังเพราะว่าแม่เนี่ยเห็นมากับตาเลยเล่าให้ลูกๆฟังคุณยายเพนเลยต้องเชื่อในสิ่งที่คุณแม่เล่านะคะ